สวัสดีครับผม Aika Hiroshi นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ Aika Hiroshi ขอบคุณครับ
หม้อแปลงมันระเบิดอยู่มันควักโทรศัพท์ไม่ได้ ใครผ่านมาแถวนี้รถผมพังครับใครผ่านมาแถวนี้รถผมพังครับ สัตว์ไม่เอากันเลย ทำคลิป <coughs> หลังจากนี้เราจะเริ่มทำหลังจากนี้เราจะเริ่มทำคลิปทดสอบสังคมในวอซิตี้นะครับ หลังจากนี้เราจะเริ่มทำคลิปทดสอบสังคมในวอซิตี้นะครับว่าจะมีใครจอดถามเราไหม ว่ารถคุณพังเป็นอะไรหรือเปล่ากลับด้วยกันไหมเราไปส่งไหม ในขณะที่โทรศัพท์ควักได้แล้วนั่น เฮ้ยยังขอทดสอบต่อกัน กูมันต้องมีคนสนใจบ้างแหละมึงเชื่อกูดิ ขับผ่านแบบไม่เอาอะไรเลยฟิวไปอีกหนึ่งไอสัตว์ ขับไหม <gasps> ไอสัตว์ระเบิดอีกแล้วไอเหี้ยลูกนี้กูส่งโลให้ช่างก่อนดีกว่าทำไมมันระเบิดถี่จังวะ เนี่ยแหละสมจริง ควักโทรศัพท์ไม่ได้ส่งโลไม่ได้ดูดิจะมีคนถามกูไหม เออ สมจริงจัดๆ <coughs> เดี๋ยวดู เงี้ยวไอสัตว์ รถก็หรูนะ ครับ เงี้ยว ทดสอบสังคมคนในวอซิตี้ ไปแล้วอีกหนึ่งไอสัตว์ เฮ้ยเขาจะไม่สนใจจริงเหรอวะ แบบมันต้องมีสักคนดิวะไอ้เหี้ย มันต้องมีสักคนดิวะที่มาเฮ้ยคุณรถเป็นอะไรหรือเปล่าคุณเป็นอะไรอะครับ ทำไมคุณมายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวนั่นโอ้โหไอ้เหี้ยแว้นตัดหน้ากูไปเลย ขับฮาคุโช ขับฮาคุโชนั่นจะยกล้อครับไอ้สัตว์แต่แทดครับตายป่ะน่ะ ไม่ตายครับ เหี้ยดวงมึงยังแข็งนะมึง ไม่มีใครสนใจจริงเหรอวะ เจ้าแล้วทำไมเขาไปตัดออกของนู้นกันมันอะ นั่งยืนตรงกลาง อุ้ยเชี่ยกูว่ากูไม่ได้กลับจริงแล้วล่ะระเบิดอีกอะ หันหน้าเข้าไปอีกหนึ่ง โอ้โหเหมือนจะเบรกนะ ไม่เฮ้ยไม่คันนึงไม่คันนึง เงี้ยว สัตว์ ไอ้รามนะไอ้รามถ่าย ไปอีกแล้วคันสีชมพูด้วยเฮ้ยจอดว่ะจอดไอ้เหี้ยเขาจอดเขาจอดทุกคนเขาจอดฮัลโหลเขาจอดฮัลโหล
รถเป็นไรคะ
รถพังครับ
ช่างหรือยัง
มันเรียกไม่ได้ครับโทรศัพท์ก็พังครับ
เรียกไม่ได้
เอามานะ
ใช่ครับน้ำอาหารก็จะหมดครับหลอดความเครียดก็ขึ้นครับผมไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยยืนถือป้ายอยู่ตรงนี้ครับ
ตายค่ะ
ผ่านไปเป็น10 คันไม่มีใครจอดทักเลยครับ
ตายแน่
เดี๋ยวไปกับพวกผมไหม
ผมไม่รู้จะทำยังไงจริงๆครับ
ล็อกรถไว้ก่อนไหมคะเดี๋ยวพาไปกินข้าว
ได้ครับ
รถไว้ก่อนเดี๋ยวผมขอซ่อม ไว้นี่ก่อน
ตังค์ผมก็ไม่มีนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
อ่า
ตายแล้วเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่านี่
เป็นไง ใช่ครับขอบมากครับ อันนี้รถมันเป็นรถพี่ชายอะครับให้มายืมฟาร์มอะครับ
แป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอไปนั่งซ่อม
รอแป๊บนะคะ
เปิดซ่อม
ได้เลยครับ
อุปกรณ์
อาหารเหลือกี่เปอร์เซ็นต์คะ
มันดูยังไงเหรอครับ
มันเป็นวงกลมอ่ะตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ไม่ต้องลงก็ได้ครับอยู่ตรงนี้
มันเกินครึ่งมาเยอะแล้วครับ
เกินครึ่งหนึ่งมา
ใช่ครับ
อยู่ทางขนมปังทางซ้ายมือใช่ไหมคะ
มันอยู่ตรงไอตรงชั้นเบอร์เกอร์อะครับชั้นเนื้ออะครับ
ชั้นหนึ่งอ๋ออันที่สองชั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคค่ะเอ๊ะ เรียบหน่อยค่ะอาจารย์จะออกแน่เลย
ได้ครับ โอเคครับ เจอคนใจดี เป็นไง เชียดมันดูยังไง หมดความ เขาให้กูมารอ เขาเอากูมารอ
อะไรหรอ
เออไม่ตายครับ
ตกใจตกใจเป็นรถ ความเครียดเป็นไงคะถึงไหนแล้ว
มันขึ้นมาเยอะแล้วครับ
ขึ้นเยอะไปถึงไหนแล้วคะ
มันอยู่ฝั่ง ขวาครับ
ฝั่งขวาโอเคปะ
ใช่ครับ
ไปกันไปกินข้าวกัน
ผมจะพยายามลุกให้ไหวครับ
มาค่ะ
เลยครับ ไป
ไปกินข้าว
ลุก
เออ
กัน
โอเคครับ เฮ้ยได้ปะได้ปะบทกูได้ปะทุกคนบทกูได้ปะ บทกูได้ปะ บทกูได้ปะบทกูได้ปะ แรงนั่งรถผมยังไม่มีเลยครับ
อะไรนะคะ แรงนั่งรถใช่ไหม
เออผมขอนอนแล้วกันครับ
ได้เลยค่ะ
นอนเลยครับ นอนรถใช่ไหมขอนอน
โอ้
ใช่ครับ ว่าแต่
ไปข้าวก่อนนะ
พี่ชายกับพี่สาวสองคนชื่ออะไรล่ะครับ
ผมชื่อฮะเก๋า
ฮะเก๋าเป็นเชฟเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณผู้หญิงเหรอครับ
ชื่อชีสค่ะ
ชื่อชีส
คุณผู้หญิงชื่อชีสคุณผู้ชายชื่อฮะเก๋าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้คุณสองคนผมแย่แน่เลยครับ
เราชื่ออะไร
ผมเหรอครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมชื่อลูแปงครับ
เอ๊ะลูแปงคุ้นๆจังเลย
ครับ เพิ่งมาได้ไม่กี่วันครับ
ใช่จำ รอบหนึ่งแล้วนะลูแปงเลย ไป
คุณยังไงล่ะครับ
คุ้นนะเหมือนมีคนชื่อลู
ปีอ่ะมกรากุมภาเคยเห็นชื่ออยู่ลูแปงน้องเคยพูดถึงอยู่อ่ะ
บ้านหนูเคยพูด
ลูแปง
ผมเพิ่งมาได้2 วันนะครับ
เพิ่งกลับมาเล่นนะดิใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้เพิ่งเล่นใหม่ชัวร์อย่ามาหลอกกันเลยโด
ใหม่ครับ
ร้านข้าว
โอเคค่ะ
ผมไม่ไหวแล้วครับโรคกระเพาะถามหาแล้วครับ
โรงพยาบาล โรงพยาบาลไหม
จ่อทรง
ผมว่าไปกินดีกว่าครับมันยังทันอยู่ครับ
อ๋อ โอเคโอเค
แข่งกันชนกัน
ขอบคุณมากครับ
ครับ กินข้าวกัน
อ้าวไอสัตว์ ตังค์ผมไม่มีนะครับ
ตา300แป๊บนึง
หลอดความเครียดผมมันจะไม่ทันเอานะครับ
เชฟ
กินสเต็กครับ
สเต็กที่หนึ่งครับเก็บตังค์ที่พี่ผู้หญิงครับ
เดี๋ยวซื้อโจ๊กพอ
กระเป๋า202ครับ
โอเคครับโจ๊กครับ
202
565ครับ
477
เบรกกูด่วนเลย เดี๋ยวโจ๊กพอ
565ครับ
ตังค์ไม่มีว่าซา
เอาโจ๊กให้ผู้ชายคนนี้ค่ะทอง
ผมเลข
เอาพองชอบ
689ครับ
กระเป๋า202ครับ
ขอบคุณครับ
หัวขาวรับแล้วครับ
เอาเชฟ
กระเป๋า565ครับ
เอาเพิ่มอีก2จาน
ขอบคุณมากเลยครับถ้าไม่ได้พี่ชายพี่สาวผมคงแย่แน่เลยครับ
850ครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
ยืนที่เดิมไหมน้อง
ไม่สมองเขาไปถึงไหนแล้ววะเดี๋ยวต้องพาเขาไป
ทันอยู่ครับ มันอยู่ปลายๆครับผมว่าน่าจะทันอยู่ครับ
ปลายๆฮะ
ได้คลิปแล้วแบบนี้เออใช่
ไปกินเบียร์
ชื่อลูแปงมันคุ้นมาก
เบาหน่อยครับ
เคยเจอมาก่อน
ผมไม่เคยกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้เลยครับ
เบาๆนะครับ
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวผมไปนั่งตรงนู้นก็ได้ครับ
มันโดนแล้ว
มานี่มานี่เอาสเต็กหนึ่งอันจุดา
565ครับ
ดาร์เข้มอ่ะ
นี่เอาให้คนนี้เลยเสื้อแดงเลขอะไรครับ
แสดงกระเป๋าอะไรครับ
776 ครับ
โลเพ 100 เปอร์
776
<laughs> พี่สาวอยู่แก๊งอะไรนะครับเมื่อกี้ผมฟังไม่ชัด
มาเจนต้าค่ะ
มาเจนต้าโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปคลายเครียดผมรอที่นี่นะครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ครับ มีกัญชาดิโทษที แน่น เงียบ สัตว์พักเขาเดินเข้ามาเห็นจะเอ๋เป้งอ้าวโอ้โหไม่มีตังค์แต่มีกัญชาสูบด้วยหรอหรูนะเนี่ย พี่มีวุฒิยังไงยังเลยครับ <sighs> จะมาหรือเปล่านะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคุ้นคันนี้หรือเปล่า ใช่ปะ ใช่ปะเฮ้ยใช่ว่ะมาว่ะเฮีย เฮ้ยมาว่ะ เฮ้ยมาว่ะ
แล้ว
ปะครับ นึกว่าจะไม่มาซะแล้วครับ
ไป ไป มาแล้ว
พาไปส่งไหน
ไปส่งที่รถที่นู่นตู้
เฮ้ยมาว่ะ
เดี๋ยวหนูต้องเติมน้ำมันก่อนนะ
ต้องขอโทษที่รบกวนนะครับ รบกวนหลายๆอย่างเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่
ไปขอเปลี่ยนเสื้อผ้า
ดูแปลงแกงไก่
อ๋ออร่อยดี
เดี๋ยวเขา